สวัสดีครับ ผมเล่สายล่าวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดที่เก่าแล้วครับเบ็ดประมาณห้าสิบหลัง เงียที่ใส่ก็เป็นเงียจิ้งหรีดนะครับ หรือเงียขี้หรีดบ้านเฮาเอิ้นเงียขี้หรีดนะครับนี่ ผมกำลังซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฝ่าไปใส่เลยนะครับ ไปไป นะครับขั้นตอนการเสียบ เกาะมองปอกข้อนี่นะครับ งัดขึ้นมาทางหลังนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบวิธีการใส่กับเสียบให้มันลอยน้ำนะครับ ที่ดีเขาลอยน้ำ ต้องเปิดไฟนะครับมันใส่ ใส่เยจิ้งหรีดกับ ใส่ตอนเย็นๆนะครับปลา ปลาก็สีเขาสาด คือบ่ลอย ตาย หืม มันคือบ่ลอยคือเขาว่า ข้อหักเลย คลิปนี้ก็ผม นี่ครับ การเกี่ยวเกี่ยวหมองข้อมันนะครับ ก็ใส่หมองโล่งๆ มันเขาลอยน้ำ นี่ครับประมาณนี้แล้วนะครับ ลุงท้าพวกลุงท้าได้เบ็ดของแก่อยู่ จังบ่อนเราใส่โดนดอกนึงก็ต้องกัน ครับลุ้นกันครับ พอพอให้เงี้ยเสียกันเป็นโตตรงไหน นี่ครับโอ้ย ใส่เค็ม <laughs> นี่ปลาเค็มครับ ครับตอนนี้ก็ น้ำเสานะครับ ผมก็สิมายามเบ็ด เนี่ยกี้หลีด เป็นรุ่นกันเลยครับว่าวันนี้มันสิหมานบ่สิได้จักโต <laughs> ว่าหมายมีแต่หมายมันแตกไปแล้วครับพี่น้องเพิ่นใส่จนมันอันนี้ไปแล้ว ตัวผมก็บ่มีหม่องที่ใส่ก็เลยมาใส่ซ้ำหมายเพิ่นอีกเนาะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ โอ้หลอนเร็วแท้ โอ้พี่น้องหลังนี่หลังนี่โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้โห โอ้ โอ้ คองี้เถอะครับพี่น้องเพราะว่ามีใส่เถอะปลาตัวนี้ ขั้นนี้ โอ้โหขั้นผมจมไปเลยนะครับอุ้ย อุ๊บอืมมาลุ้นกันครับ ปลาอะไรอู้สั่นนี่ครับ คองี้ครับเป็นโลเลยครับปลาตัวนี้ นะครับ เป็นโลเลยนะนี่เอ้า โอ้คอเขาเบาตา นี่ครับ เบาตาเลยครับบิดเหลี่ยไซล่ะ เบาตาทุกตัวเลย นะครับ ตามองหายขาหนึ่งเลย ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ สรุป ใส่เบ็ดเงี้ยกิหลีกับบริยามเนาะครับตอนกลางคืนเพราะว่ามันมีเวลาพยายาม ใส่เร็วก็กลับมาเลยครับแต่ว่าเหยื่อกิหลีเป็นเหยื่อที่หลอนเร็วที่สุดนะครับเพราะถ้าใส่ปุ๊บมันสิหลอนน้ำกรดเลย ผมก็บ่ค่อยมีเวลาพยายามครับ สรุปว่าได้ผมได้สามเตรียมครับก็บ่มันปานใดแต่ว่าก็มีใส่โลอยู่ตัวหนึ่งครับ นะครับ คอหน่อยสองตัว ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล่สายหลานด้วยนะครับสวัสดีครับ